สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ พวกเราปลาดุกหนองคายสำหรับ EP นี้นะครับ ก็อยู่ในช่วงพี่ออย Talk About นะครับ เพราะฉะนั้นแขกรับเชิญจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ ก็ขอเชิญพี่ออยเลยครับฟาร์มปลาดุกหนองคาย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ออยสวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้เราจะมาให้พี่ออยพูดกันในเรื่องที่พี่ออยเพิ่งโพสต์ลงไปใน Facebook เกี่ยวกับยุคสมัยกับธุรกิจเกี่ยวข้องกันยังไง
ครับ โอเค
เริ่มกันเลย อันแรกนะครับเป็นภาพที่พี่ออยขึ้นว่ายุค 80 ปลาใหญ่กินปลาเล็ก
โอเค อันนี้คือมันเป็นการเปรียบเทียบ ซึ่งจะใช้เขาเรียกว่าปลา นะครับ ลักษณะ character ของปลามาเปรียบเทียบใน การทำธุรกิจ
ในเชิงธุรกิจครับผม
นะครับ ยุค 80 ปลาใหญ่กินปลาเล็ก
ครับผม
เมื่อก่อนยุคเก่าเนี่ยคำว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กก็คือ เขาเรียกว่าบริษัทใหญ่หรือธุรกิจใหญ่มักจะกินรวบ
อ๋อ
นะครับมักจะกินรวบหรือมักจะเบียดนะครับธุรกิจเล็กให้อยู่ยากหรือแบบหายไปเลยก็ได้
ครับผม หายไปเลยนั่น
ใช่ นี่เขาเรียกว่ายุคปลาใหญ่กินปลาเล็กนะครับ ยุคนี้จะเป็นยุคที่ใครที่โตแล้วคือโตเลยนะครับ จะไม่เล็กแล้ว
อืม
นะครับ ก็คือธุรกิจถ้าเป็นธุรกิจใหญ่ก็จะค่อนข้างยั่งยืนในยุคนั้น
อืม
นะครับ
อืม
มีหลายธุรกิจนะครับผมก็ไม่ได้อยากจะเปรียบเทียบนะ ฉะนั้นคือมีหลายยุคนะครับ
อ่า
เขาเรียกว่ามีหลายธุรกิจ
อืม
นะครับ
ที่ก็คือยังอยู่จนปัจจุบันนั่นแหละยังก็คือยังใหญ่อยู่
ยังอยู่ในปัจจุบัน แต่มันจะมี
อ่า
ยุคปลายๆเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าทำยังไงที่ธุรกิจใหญ่จะสั่นคลอนได้นะครับ
โอเค
มาเป็นยุคที่2
ยุคที่2ก็คือยุค 2000 นะครับ
ยุค 2000
หรือว่า ยุคว่าปลาเร็วกินปลาช้า
ยุคนี้ก็คือใครคิดก่อนทำก่อนนะครับคำว่าปลาเร็วกินปลาช้าก็คือใครที่คิดได้ก่อนนะครับส่วนมากจะ เขาเรียกว่าทำก่อนได้ก่อน
อืม
นะครับช่องว่างในการตลาดมันยังมีเยอะอยู่ยุคนั้นนะครับมันเกิดเขาเรียกว่ายุค
อืมอืม
2000 เนี่ยมันเป็นยุคที่ เปลี่ยนยุคเปลี่ยนถ่ายนะครับธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นมานะครับเช่น
อืม
คอมพิวเตอร์
อ่า
ระบบดิจิตอลนะครับ
จะบูมก็ช่วงนี้แหละยุคคอมพิวเตอร์เลยยุค 2000 มิเลเนียม
ใช่ใช่ ยุคนี้คือ ใครกล้าคิดนะครับใครทำก่อนจะได้ก่อนนะครับ
อืม อืม
ยุคนี้คือเป็นยุคเปลี่ยนถ่ายเหมือนกัน
อืม โอเคต่อไปก็คือยุค
ครับ
2010 ที่เรียกว่าปลาที่กล้ากินปลาทุกตัว
จริงๆแล้วคือยุค 2000 กับยุค 2010 เนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับแต่ยุค 2000 เนี่ยคือมันจะมีนวัตกรรมใหม่ๆ
อืม
นะครับเกิดขึ้นเช่นจากฟิล์มเปลี่ยนเป็นดิจิตอล
อ่า
นะครับยุคนี้คือยุค 2000 แต่ยุค 2010 นะครับที่ปลาที่กล้ากินปลาทุกตัวคือคนที่กล้าลงทุนนะครับในสิ่งใหม่ๆ
อืม อืม
นะครับ มักจะ win ในด้านธุรกิจนั้นๆ
อืมเพราะมันเหมือนจะไม่มีใครทำนะพี่ออย
นะครับ ใช่ใช่ยุคนี้จะเป็นยุค
ใครกล้าก็ได้ก่อน
ใครกล้าได้ทำนะครับ ยุค 2010 นี่คือคนกล้า
อืม
จะมาแรงครับผม
ยุคต่อไปก็คือยุค 2019 ปลาที่เปลี่ยนคือปลาที่รอด
เนี่ยยุคนี้จริงๆแล้วยุคนี้เป็นยุคเขาเรียกว่ายุค disrupt นะครับ
อืม
ยุคที่ต้องทุกคนต้องปรับตัวแบบไวมาก โดยปกติแล้วการปรับตัวในเชิงพาณิชย์ในเชิงธุรกิจเนี่ยเขาปรับตัวกันอยู่แล้ว เพื่อหนึ่งคือ การแข่งขันในช่องทางตลาดนะครับ แต่พอ 2019 เนี่ยโควิดเริ่มเข้า
อืม
นะครับ การมี social distance เนี่ยเกิดขึ้น
อืม
ระยะห่างเกิดขึ้นการพบปะสังสรรค์นะครับ
อืม
ประชุมเอ่ยการทำงานเอ่ยยากขึ้น
เปลี่ยนรูปแบบไปหมดเลยนะ
คือเปลี่ยนรูปแบบทันที
เปลี่ยนรูปแบบในการประชุมการพ่บปะก็เปลี่ยนกันไปหมด
ใช หลังมือเป็นหน้ามือเลย
อ่า
ไม่ใช่หน้ามือเป็นหลังมือนะครับ หลังมือเป็นหน้ามือเลย
เออ
เพราะว่ามันจะมีคนที่เปลี่ยนทัน
อืม
นะครับ แล้วรอด
อันนี้ไม่ใช่ว่าบริษัทใหญ่จะไม่เจ๊งนะบริษัทใหญ่เจ๊งก็มีนะครับ
เจ๊ง ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังยุคนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเขาบอกว่าทำเลเป็นสิ่งสำคัญ
อืม
นะครับ เช่นใครอยู่ที่ทำเลดีๆ traffic เยอะๆ คนเยอะๆ
อืม
คนเดินเยอะๆ เช่นสำเพ็ง
อ่า
เยาวราช
อืม
ที่โคตรแพงเลย
<laughs> ใช่ครับ
ห้องแถวบางห้องแถวเนี่ยคือหลักร้อยล้านก็มีนะครับ
โอ้
ฉะนั้นพอยุคนี้ปั๊บเขาเรียกว่ามันเปลี่ยนฉับพลัน
อืม
นะครับ ช่องทางการขายไม่ใช่ช่องทางเดิมแล้ว
อืม
นะครับ คนที่อยู่เยาวราชเจ๊งก็เยอะ
อืมใช่ครับ
ค่าเช่าที่แพงแสนแพงเนี่ยคนไม่ได้เช่าแล้วเขาเปลี่ยนไปขายที่ไหน
อืม
ขายในช่องทางออนไลน์
อืมเห็นกันเยอะเลยครับช่วงนี้เห็นกันเยอะ
ใครที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเข้ามาขายในช่องทางออนไลน์ ก็จะอยู่ยากหรือตายไปก็ได้
อืม อืม
นะครับ
อืม
ฉะนั้นคือพอเรามาเทียบกับ เขาเรียกว่าคำบังเพยหรือว่าแบบ กับปลา
อืม
ปลาที่เปลี่ยนคือปลาที่รอดนะครับ
อืม อืมยุคต่อไปก็คือยุคปัจจุบันละ 2022
ครับ ครับ
อันล่าสุดคือปลาฝูงกินปลาใหญ่
ถูกต้อง
ยังไงครับ
ยุคนี้เนี่ยคือมันคล้ายๆกับยุคแรกเลยยุค 80 ยุค 80 คือปลาใหญ่จะกินปลาเล็ก คนที่มีเขาเรียกว่าธุรกิจค่อนข้างใหญ่ จะเบียดธุรกิจเล็กลง
อืม
แต่วันนี้ยุคนี้มันจะเป็นยุคที่จะรวมตัวกันนะครับ บริษัทเล็กๆสตาร์ทอัพเล็กๆ รวมตัวกัน 4-5 บริษัทก็สามารถใหญ่ขึ้นได้
อืม
นะครับ หรือกลุ่มเกษตรกรนะครับจากคนเดียวนะครับมารวมกลุ่มกัน
อืม
อาจจะสู้บริษัทใหญ่ได้ ผมจะเปรียบเทียบเรื่องโรงสีแล้วกัน
อืม
ง่ายดีนะครับเกษตรกรที่ปลูกข้าวนะครับ ถ้าคุณไปต่างคนต่างเอาข้าวไปขาย ฉะนั้นเสียรางวัดให้กับ โรงสีแน่นอน
อืม
ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกษตรกร รวมกลุ่มกันไม่ขายข้าวให้โรงสีนะครับ สีเองขายเองแล้วโรงสีจะเอาวัตถุดิบมาจากไหน
อ๋อครับ
อันนี้คือในแนวทางที่ผมจะแบบเขาเรียกว่ายกตัวอย่างให้ฟัง
อืม
ฉะนั้นคือปลาฝูงก็คือเราเป็น เกษตรกรเล็กๆถ้าเมื่อไหร่รวมกลุ่มกันได้นะครับสามารถชนะนะครับ ธุรกิจใหญ่ๆได้เลยนะครับ
มันเหมือนเพิ่มช่องทางการต่อรองไหม
ด้วยครับช่องทางการต่อรองก็คือเอา volume ไปต่อรอง
อืม
นะครับวันนี้อย่างข้าวอย่างเงี้ย กิโลละ8 บาท
แทบไม่เหลือ
5บาทยังมีถูกกว่ามาม่าอย่างเงี้ย ฉะนั้นคือถ้าเมื่อไหร่เรารวมกลุ่มกันได้อย่างเงี้ยอาจจะเพิ่มขึ้นไปเป็นกิโลละ20 30เพราะเวลาสีมาแล้วเอาข้าวมาให้คนกินแล้วอย่างเงี้ย ขายกันตามไฮเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์มาร์เก็ตพวกเนี้ย5กิโลนะครับ5กิโลตกอยู่ประมาณ140 130ถูกไหมครับตกเฉลี่ยแล้วกิโลละ
ใช่ครับ
4-50 บาท 3-40 บาทประมาณนี้
ครับผม
แต่ต้นทุนเขารับมาจากเกษตรกรจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณกิโลละ8 บาท 5 บาทผมมองว่ามันไม่แฟร์
อืม
นะครับ
อืมอ๋อ
อันนี้คือ วันนี้เราก็มาบอกเรื่องเขาเรียกว่ายุคสมัย
ยุคสมัยนะครับอืม
ที่เอาข้อเปรียบเทียบในของปลา
อืม
มาใช้กับธุรกิจนะครับ
อืม สุดท้ายก็ให้พี่ออยฝากหน่อยว่าถ้าเป็นยุคนี้
ครับ
ไม่ต้องปลาดุกก็ได้เอาอย่างอื่นก็ได้คนที่เป็นเกษตรกรปลูกอย่างอื่นหรือเลี้ยงอย่างอื่นเนี่ยควรจะต้องปรับตัวยังไง
ครับ ครับ ผมมองว่าการรวมกลุ่มกันนะครับยุคนี้คือแบบ จริงๆแล้วเสน่ห์ของเกษตรกรนะครับหรือพืชผลทางการเกษตรหรือประมงนะครับเสน่ห์มันอยู่ตรงที่ว่ามันไม่เหมือน
อืม
factory มันไม่เหมือนโรงงานอุตสาหกรรมนะครับที่สามารถผลิตได้ในระยะสั้นนะครับเช่นปลามันก็มี timing ของมันว่าเลี้ยงกี่เดือน5เดือน6เดือน4เดือนข้าวจะต้องปลูก3เดือน5เดือน6เดือน
อืม
นะครับถ้าคุณอยากจะได้10ตันโดยที่ยังไม่ได้วางแผนการผลิตเนี่ยมันไม่ได้
อืม
ถูกไหมครับฉะนั้นคือพวกนี้มันมีเวลาเป็นตัวกำหนดเสน่ห์มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
ทาง เจ้าใหญ่ๆรายใหญ่ๆก็ไม่สามารถมากดดันเราได้ถ้าเราไปกดดันเขาก่อนนะครับเราบอกว่าโอเคถ้าคุณรับซื้อในราคานี้เราจะรวมตัวกันไม่ขาย
อืม
ฉะนั้นคือมันสามารถต่อรองได้ครับผม
อืมเนี่ยครับก็สำหรับคลิปดีๆคลิปนี้นะครับนี่พี่ออยมาอธิบายเลยนะว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปเราคนธุรกิจคนทำธุรกิจนะก็ต้องปรับเปลี่ยนตามนะครับ
ถูกต้อง ใช่
ครับสำหรับ EP นี้นะครับพี่ออยก็ฝากเป็นข้อคิดดีๆนะครับเปรียบเทียบให้ฟังกันยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเกษตรกร คนเลี้ยงสัตว์คนปลูกพืชอะไรต่างๆก็ต้องปรับตัวตามกันไปนะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับ EP นี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ EP เก่าๆนะครับก็ยังติดตามกันได้นะครับข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม3ตัวนี้4ตัวนี้นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่พี่ออยแล้วก็ฟาร์มปลาดุกใช้อยู่นะครับแล้วก็เห็นผล
ครับมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวให้พี่ออยลองฝากอีกทีหนึ่งสีแดง
สีแดงนี่คือใช้ในบ่อดิน
จุลินทรีย์สีแดงใช้ในบ่อดิน
ตัวนี้จะใช้ในบ่อดินนะครับ ไม่มีออกซิเจนก็ได้นะครับแต่ถ้ามีจุลินทรีย์มันจะทำงานดีกว่านะครับ
ก็ยิ่งดี
สามารถเพิ่มการผลิตนะครับ จำนวนผลผลิตนะครับ ใส่ปลาได้เยอะขึ้นหนาแน่นขึ้น
อืม
แล้วกำจัดของเสียได้ดีขึ้นน้ำไม่มีกลิ่นนะครับปลาไม่ป่วย
อ่า ครับผม ครับผม
นะครับ
สีขาวครับ
สีขาวใช้ในบ่อปูนหรือบ่อผ้าใบ
แบบเราเลยเราใช้อยู่
อันนี้คือจะมีตัวเขาเรียกว่า Bacillus subtilis อยู่เยอะหน่อย
อืม
นะครับ ใช้ทำ biofloc นะครับตัวนี้ใช้ทำ biofloc
โดยเฉพาะเลยนะครับ
นะครับโดยเฉพาะนะครับต้องมีออกซิเจนนะตัวนี้
<laughs> อันนี้ต้องมีออกซิเจนนะครับต่อไปครับตัววิตามินครับ
มาตัวต่อไป โอเคตัวนี้คือเป็นวิตามินรวมนะครับ
และธาตุรวม
แร่ธาตุรวม
ตอนนี้กำลังขายดีเลยตัวนี้ที่ร้านขายดีมาก
ดีมาก นะครับตัวนี้ช่วยอะไรบ้างนะครับช่วยได้ทั้งปลาเกล็ดปลาหนังนะครับ
อืม
ช่วยให้เมือกเยอะปลาหนังถ้าเมือกเยอะข้อดีของเมือกเยอะคือปรสิตจะจับยากหน่อย
อืม
นะครับแล้วก็สร้างเขาเรียกว่าสร้างกระดูกนะครับโครงสร้างนะครับเมื่อไหร่นะครับกระดูกของปลาใหญ่ขึ้นหรือโครงสร้างมันสร้างได้เร็วขึ้นสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้เร็วขึ้นเช่นกันนะครับแล้วตัวนี้มันจะมีวิตามินซีอยู่ข้างในแล้วด้วยนะครับคลายเครียดนะครับเสริมสร้างภูมิต้านทานนะครับ
อ่า อืม อืม
มีพวกแมกนีเซียมอยู่นะครับ
กระปุกเดียวอยู่นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยวิตามินต้องใส่หลายตัวแต่ของเราเนี่ยฟาร์มปลาดุกหนองคายใช้ตัวเดียวอยู่เลยตลอดการเลี้ยง
ครับ ใช่เอาง่ายไว้ก่อน
อ่า
นะครับถ้าเมื่อไหร่วิธีไหนง่ายนะครับแสดงว่าวิธีทำนั้นถูก
อ่า
ครับ
ต่อไปตัวสุดท้ายครับตัวโปรตีนน้ำครับ
โปรตีนน้ำนะครับโปรตีนน้ำนี้คือเป็นโปรตีนสกัดเย็น
อืม
นะครับคำว่าสกัดเย็นคือไม่ผ่านความร้อนเลย
อืม
มีการบีบอัดคั้นนะครับเพื่อที่จะให้มันออกมาแล้วโปรตีนออกมานะครับโปรตีนเย็นเนี้ยอันเนี้ยจะเป็นโปรตีน
อืม อืม
80% นะครับโปรตีน pure 80% 1 กระปุกนะครับใช้ได้ประมาณ20 กระสอบนะครับ เพิ่มโปรตีนเข้าไปนะครับเช่นถ้าท่านหรือว่าเกษตรกรท่านไหนนะครับ ใช้อาหารเกรดต่ำอยู่คำว่าเกรดต่ำก็คือราคาถูกด้วยโปรตีนน้อยด้วยนะครับเอาตัวนี้ไปเร่งให้มันโตเพิ่มโปรตีนนะครับแต่ไม่ใช่ว่าพอผสมอาหารแล้วจากโปรตีน 15% โปรตีนเป็นโปรตีนบวกอีก 80 เป็น 95 ไม่ใช่นะครับมันก็จะลดหลั่นตามเขาเรียกว่าปริมาณ
อืม
นะครับอาจจะเพิ่มสักประมาณ 5-10% จาก
อืม
15 อาจจะเป็น 25 30% โปรตีนนะครับตัวนี้นะครับเอาง่ายมากก็คือผสมน้ำนะครับสเปรย์ใส่อาหารหรือคลุกอาหารได้เลยนะครับพึงไว้ให้มันๆหน่อยให้ปลากินได้เลย
อืม อืม
ง่ายครับ
อ่า นี่นะครับอย่าลืมก็ฝากผลิตภัณฑ์ของฟาร์มปลาดุกหนองคายเราด้วยนะครับอันนี้เรา
ราคามาบอกราคา
ราคาอ้าว จุลินทรีย์ทั้งสองตัวครับราคาเดียวกัน
ตัวนี้ ทั้ง 2 ตัวเนี่ยตัวเนี้ย500 บาทนะครับฟรีค่าขนส่ง
อ่าต่อไป
ไม่มีลดนะครับ
<laughs>
เพราะว่าเราก็ไม่ได้กำไรเยอะ
อืม
นะครับต่อไปก็เป็นตัว
และธาตุวิตามินรวมครับ
วิตามินรวมตัวนี้คือ250 บาท นะครับมีค่าจัดส่งนะครับตัวนี้มีค่าจัดส่ง
210 บาท อืม อืม
นะครับ
ไม่แพงครับตัวเดียวอยู่ไม่ต้องใช้ตัวอื่นแล้วครับ
ตัวเดียวอยู่ครับ อันนี้นะครับตัวนี้ให้กินอาทิตย์ละ2 ครั้ง
อืม
2 ครั้งพอแล้วนะครับตลอดการจับนะครับถ้าเลี้ยงน้อยบางทีกระปุกหนึ่งใช้ได้2ขอบ
อืม
ครับผม
ครับผมต่อไปตัวสุดท้ายครับโปรตีนน้ำ
ตัวสุดท้ายคือโปรตีนน้ำ350 บาทครับอันนี้คือประมาณ1
ถูกมาก
ลิตร
อืม
นะครับ ใช้ได้ประมาณ20กระสอบอาหารนะครับ20กระสอบก็ประมาณ400กิโลอาหารนะครับ
เพิ่มเปอร์เซ็นต์โปรตีนนะพี่ออยนะ
เพิ่มเปอร์เซ็นต์โปรตีนครับผม
โอเค
โอเคครับวันนี้ก็
ครับ จบลงแต่เพียงเท่านี้คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ออยด้วยที่มาเป็นวิทยากรพิเศษให้เรา
ครับ ครับ
นะครับผม
ฝากไว้นะครับ
ก่อน ฝากไว้ด้วยนี่เราโชว์นะ background อันใหม่เพราะว่าพี่ออยเพิ่งอัญเชิญมานะครับองค์
ครับผม บวงสรวง
บวงสรวงแล้ว
เบิกเนตรนะครับ เราอยู่ในเมืองพญานาค หนองคายคือเมืองพญานาคนะครับแล้ว องค์ปู่ท่านเข้าฝันนะครับก็เลยแบบไม่เชื่ออย่าลบหลู่ก็เลย
สร้าง
สร้างท่านมาคุ้มครอง ดูแลรักษาฟาร์มปลาดุกหนองคายครับก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้
โอเคฝากไว้แค่นี้นะครับก็
นะครับ
Facebook นะครับก็ยังติดตามกันได้นะครับข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับในชื่อว่าปลาดุกหนองคายนะครับแล้วก็ทางช่องทาง
ครับผม
YouTube ก็ปลาดุกหนองคายเหมือนกันนะครับมีคลิปเก่าๆความรู้เก่าๆย้อนกลับไปดูได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ TikTok ก็ปลาดุกหนองคายเหมือนกันครับสำหรับ EP นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ EP หน้าเรามีอะไรจะนำเสนอก็ติดตามกันได้นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ